ว่าทานศีลสมาธิปัญญาเท่านี้ เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ ออกจากทุกข์ได้เพราะทานศีลสมาธิปัญญาเท่านี้ อย่าพากันประมาทพึงพากันตั้งใจบำเพ็ญให้ยิ่งๆขึ้นไป สำหรับกันสุดท้ายนี้ จะขอแสดงเพิ่มเติม เรื่องทานศีลสมาธิปัญญาเข้าไปอีก โดยจะแสดงเป็น มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ซึ่งเป็นของเก่า ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้และรับรองยืนยันว่า เป็นทางออกไปจากข้าศึกหรือ ให้พ้นไปจากทุกข์ดังนี้ อริโยอัตถังคิโกมัคโกดังนี้เป็นต้น ว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการทางเดียวเท่านี้ที่ไปจากข้าศึกคือกิเลสไปจากทุกข์ทางอื่นย่อมไม่มีดังนี้ย่นลงให้สั้น ก็ได้แก่ทานศีลสมาธิปัญญานี้นี้เอง เป็นทางที่ออกไปจากข้าศึกเป็นทางที่ออกไปจากทุกข์ทางอื่นย่อมไม่มีดังนี้นี่พระองค์ได้ค้นพบด้วยพระองค์เอง ท่านจึงตรัสว่าทางนี้เป็นของเก่า คือว่า ทางอันนี้เป็นของเก่า ซึ่งโดยมากถ้าเป็นของเก่าแล้วคนไม่ คนไม่ใคร่ที่จะสนใจ ดังที่ท่านได้ตรัส ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดท่านพระปัญจวัคคีย์ ท่านได้ตรัสรับรองและยืนยันทางของเก่าไว้ว่า ปุเบสุอนันุสุเตสุธัมเมสุ ดังนี้เป็นต้น ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุคือในตา ปัญญาในใจของเราได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณของเราได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาของเราได้เกิดขึ้นแล้ววิชาของเราได้เกิดขึ้นแล้ว ความสว่างของเราได้เกิดขึ้นแล้ว ในธรรมของเก่าทั้งหลายเหล่านี้ ที่เราไม่ได้เคยสดับตรับฟังมาจากใคร ไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเราในทางตรัสรู้ให้พ้นทุกข์ เรารู้ของเก่า จึงว่ามัชฌิมาปฏิปทานี้เป็นทางของเก่า ก็ได้แก่ทานศีลสมาธิปัญญานี้นี่เอง ทางของเก่า ที่เป็นทางอันประเสริฐไปจากข้าศึก คือกิเลส ไปจากทุกข์นั้น ท่านว่าประกอบไปด้วยองค์แปดประการ คือหนึ่งความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจไว้ชอบ นี่เรียกว่า ทางเก่า เป็นสิ่งที่ควรเดิน ควรประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดให้มีขึ้น ความเห็นชอบ คือสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ เห็นอย่างไร จึงชื่อว่าเห็นชอบ และเห็นอย่างไรจึงชื่อว่าเห็นผิด ไม่ถูกทางของเขา ไม่ถูกทางอันประเสริฐ ความเห็นผิดกับความเห็นชอบย่อมตรงกันข้าม ความเห็นชอบนั้นเห็นว่าความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ หรือสรุปลงก็คือ เห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ นี้นี้เองตามเป็นจริง คือเห็นว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี่คือธรรมที่ดับทุกข์ นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ นี่เรียกว่าความเห็นชอบ ส่วนความเห็นผิดนั้น ไม่เห็นว่านี้เป็นทุกข์ ไม่เห็นว่านี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่เห็นธรรมเป็นที่ดับทุกข์ ไม่เห็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมเป็นที่ดับทุกข์ เรานี่เรียกว่าความเห็นผิด ความเห็นชอบคือ เห็นตามเป็นจริงในอริยสัจธรรม ทั้งสี่ที่เป็นของมีอยู่ในตัวของเรานี้ซึ่งเป็นของเก่ามีอยู่ประจำโลก เห็นว่าความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ เรานี้เป็นต้น ถ้าเห็นชัดลงไปว่าความเกิดเป็นทุกข์ แม้จะเกิดในกำเนิดไหนคติไหนในภพไหน ขึ้นชื่อว่าความเกิดมาแล้วต้องเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เห็นความโศกความเศร้าความร้องไห้ร่ำไรรำพันเป็นทุกข์ ถ้าเห็นชัดลงไปว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ เห็นตามเป็นจริงแล้ว ก็จะละความโศกความเศร้าความร้องไห้ร่ำไรรำพันได้ <coughs> จะไม่โศกไม่เศร้าไม่ร้องไห้ร่ำไรรำพันให้มันเป็นทุกข์ เพราะเห็นตามเป็นจริงว่า สิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ เห็นความไม่สบายกายความไม่สบายใจเป็นทุกข์ เมื่อกายไม่สบายเมื่อใจไม่สบาย ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เราก็ตัดปริโภทกังวลเสีย อย่าไปถือ ให้เป็นปริโภทกังวล ให้เกิดทุกข์แก่ตนของตน เห็นว่าความเสียใจเป็นทุกข์ ถ้าเราเห็นชัดลงไป เมื่อเราเห็นว่าความเสียใจ มันเป็นทุกข์เราก็อย่าไปเสียใจให้มันเป็นทุกข์ ต่อไปมันก็สบายเท่านั้น เห็นว่าความคับแค้นใจเป็นทุกข์ เมื่อเห็นว่าความคับแค้นใจมันเป็นทุกข์เราก็อย่าไปคับแค้นใจให้มันเป็นทุกข์แก่ตนของตน เรานี้เป็นต้น นี่ท่านเรียกว่าความเห็นในทุกขสัจ ปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในทุกขสัจ ปัญญาสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบในธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นท่านเห็นกันอย่างไร ท่านเห็นกันอย่างนี้ คือเห็นว่า ยายังตัณหา ตัณหาคือความอยาก ความดิ้นรน นี่แหละ โปโนภักขิกา เป็นเหตุให้เกิดภพอีก คือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ให้เกิดในกำเนิด ในคติในภพต่างๆ ให้เป็นทุกข์อยู่ร่ำไปเพราะเหตุแห่งตัณหา คือความ ยินดีความกำหนัด ความเพลิดเพลินลุ่มหลง ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไปตามความรักความกำหนัดความยินดีและความอยากของตนนั้นๆที่มีอยู่ นี่ท่านว่า ธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ปัญญาสัมมาทิฏฐิ ท่านเห็นธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คือเห็นตัณหาตัวสมุทัย ซึ่งเป็นธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ท่านเห็นกันอย่างนี้ <coughs> ปัญญาสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบในธรรมเป็นที่ดับทุกข์ ท่านเห็นกันอย่างไร ท่านเห็นกันอย่างนี้ คือท่านเห็นว่า ทุกข์จะดับไป ก็เพราะเหตุแห่งความดับตัณหานี่แหละ ถ้าไม่ดับตัณหาให้สิ้นไปหรือหมดไปเมื่อใด ทุกข์ทั้งหลายก็ไม่ดับเมื่อนั้น เพราะตัณหาเป็นตัวเหตุตัวปัจจัย ให้ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์เป็นตัวผล ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ในกำเนิดสี่ในคติห้า ในภพทั้งสามในวิญญาณสี่สิบเอ็ดในสัตวาสเก้าให้เป็นทุกข์อยู่ร่ำไปเพราะเหตุแห่ง ตัณหาซึ่งเป็นตัวเหตุตัวปัจจัย ให้เที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกสันนิวาตเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเห็นตัวเหตุ ให้เกิดทุกข์อย่างนี้ ก็เห็นธรรมเป็นที่ดับทุกข์ เห็นธรรมเป็นที่ดับทุกข์นั้นคือ เห็นว่าความทำตัณหาความอยาก นี้นี่แหละให้สิ้นไป เห็นว่าความดับตัณหาความอยากนี่แหละซึ่งเป็นตัวเหตุตัวปัจจัย ให้ดับไปโดยไม่ให้เหลือนั้นนั้นเกี่ยว เห็นว่าความละตัณหาความวางตัณหา ความปล่อยตัณหาความสละสลัดตัดขาดจากตัณหา โดยไม่ให้เหลือนั้นนั้นเกี่ยว ไปจากใจของตนทุกข์จึงจะดับ เพราะเหตุแห่งตัณหาความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าไม่ทำตัณหานี้ให้สิ้นไปตราบใดทุกข์ทั้งหลายก็ไม่ดับอยู่ตราบนั้น ถ้ามีตัณหามากทุกข์ก็มากตัณหาน้อยทุกข์ก็น้อยไม่มีตัณหาทุกข์ก็หมด นี้ปัญญาสมาธิความเห็นชอบในธรรมที่ดับทุกข์ ปัญญาสมาธิความเห็นชอบในธรรมที่ดับทุกข์ในข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์นั้นเห็นอย่างไร ก็คือเห็นทานศีลสมาธิปัญญาดังที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้แสดงมาแล้วนั้น อันทานศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ซึ่งเป็นของเก่า ท่านจึงให้เจริญให้มากบำเพ็ญให้มาก ในทานในศีล ในสมาธิในปัญญา จึงจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์หรือเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ นี้ปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ในทุกข์ในเหตุให้เกิดทุกข์ในธรรมที่ดับทุกข์ในข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์ด้วยประการอย่างนี้ สังกปโป ปัญญาสังกปโปความดำริชอบ คือดำริ ออกจากกามที่เรียกว่า เนกขมะดำริออกบวชคือออกจากกามทั้งหลาย ดำริออกจากความเบียดเบียน ดำริออกจากความพยาบาท อันกามทั้งหลายนี้ เป็นของร้อน ถ้าเราไม่ดำริออกจากกามเราก็ต้อง ทนทุกข์ เที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเจ็บเที่ยวตายให้เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ร่ำไปเหตุฉะนั้น กามทั้งหลายท่านจึงเรียกว่า เป็นของร้อนและเป็นของเมา กามทั้งหลายที่เป็นของร้อนเป็นของเมา คือราคะโทสะโมหะ ท่าน ให้ดำริออกจากกิเลสเหล่านี้คือราคะโทสะโมหะที่มันเผาจิตเผาใจของเราให้เราร้อน ดำริออกจากความเบียดเบียนดำริออกจากความพยาบาท ข้อความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะนี้นี้เอง เป็นสิ่งที่เบียดเบียนและพยาบาทจิตใจของเราให้เราร้อน นี่สังกปโปความดำริชอบ และดำริให้รู้ทุกข์ให้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ให้รู้ธรรมที่ดับทุกข์ดำริให้รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมที่ดับทุกข์คือทานศีลสมาธิและปัญญา ดำริอยู่ใน สิ่งเหล่านี้ วาจาชอบเว้นพูดเท็จเว้นพูดส่อเสียด เว้นพูดคำหยาบเว้นพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหล การงานชอบเว้นฆ่าสัตว์เว้นลักทรัพย์เว้นประพฤติผิดมิจฉากาม เลี้ยงชีพชอบเว้นจากเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดสำเร็จอยู่ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ เพียรละบาป ที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หมดไปด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองตั้งจิตไว้ และพร้อมนี้เพียรระวังบาป ที่ยังมิเกิดมิให้เกิดขึ้น ด้วยความพอใจด้วยความพยายาม ด้วยปรารภความเพียรด้วยเป็นผู้มีสติประคองตั้งจิตไว้ คำว่าบาปก็ได้แก่อกุศล คือความโลภความโกรธความหลงดังที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้แสดงมานั้น ราคะโทสะโมหะกิเลส ทั้งหลายเหล่านี้แต่ละล้วนแล้วเป็นอกุศลเป็นบาป มีอยู่ที่ใจของเราทั้งนั้น เป็นของเก่า เป็นฝ่ายที่บาปเป็นฝ่ายที่ให้เกิดทุกข์เป็นฝ่ายที่ให้ เกิดความเดือดร้อนเผาผลาญใจของเรา ฉะนั้นบาปทั้งหลายเหล่านี้ ท่านจึงให้เพียรละ เพียรสละบาป ที่เกิด ในใจของเราคือความโลภความหลงการเพียรชำระบาปออกจากใจของเราก็คือ การบำเพ็ญทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและปัญญานี่เอง เพราะว่า ทานศีลภาวนา เป็นเครื่องชำระบาปเหล่านี้ออกจากใจของเรา จึงว่าเพียรละบาป คือความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ ที่มีอยู่ในใจของเรา ให้หมดไป ด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองตั้งไว้ที่ใจ จะเอาไปตั้งไว้ที่อื่นไม่ได้สติ ถ้าเอาสติไปตั้งไปตั้งไว้ที่อื่นจะไม่รู้ว่า ใจของเราเป็นบาป จะไม่รู้ความโลภความโกรธความหลงที่เป็นบาปมีอยู่ในใจของเรา ถ้าเราเอาสติเข้าไปตั้งไว้ที่ใจเราก็จะรู้ว่าใจของเรา เป็นบาป เพราะความโลภความโกรธความหลงหรือไม่ ฉะนั้น เพียรชอบในเบื้องต้น ท่านจึงให้เพียรชำระบาปที่อยู่ในใจ ของเรา คือความโลภความโกรธความหลงที่เป็นบาป ดองอยู่ในจิตในใจของเรานี้เพียรละเพียรชำระ เพียรวางเพียรปล่อยเพียรสละ ด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองตั้งไว้ที่ใจ และเพียร ระวังบาป ที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นความโลภความโกรธความหลงที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา เพียรระวังไว้ ด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองตั้งไว้ที่ใจประคับประคองไว้ที่ใจ และเพียรบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี ทานศีลสมาธิปัญญา ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองไว้ที่ใจ เพียรรักษาบุญกุศล คือคุณงามความดี มีทานศีลสมาธิปัญญา ที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญยิ่งไปบุญเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมนั้น ด้วยความพอใจด้วยความพยายามด้วยปรารภความเพียร ด้วยเป็นผู้มีสติประคองไว้ที่ใจ นี้เรียกว่าเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสติความระลึกชอบความรู้ชอบความเห็นชอบนี้ท่านให้ระลึกอย่างไร คือท่านให้ตั้งสติยังลง ในฐานทั้งสี่ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ คือให้มีสติน้อมเข้ามาพิจารณากายให้เห็นกายให้เห็นเวทนาเห็นจิตและเห็นธรรม เป็นผู้มีสติ น้อมเข้ามาพิจารณาเห็นกายในกายเนืองอยู่ มีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสติมีสัมปชัญญะ ความเพียรอันประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะคือความรู้ตัวนี้ เป็นความเป็นความเพียรที่แผดเผากิเลสให้เร่าร้อน เป็นความเพียรที่มีคุณค่ามหาศาลมากที่สุด มีประโยชน์ ไม่เสียเวลา ฉะนั้นท่านจึงให้มีสติ น้อมเข้ามาพิจารณากายของตนนี้ อยู่เนืองๆ ให้พิจารณากายของตน ให้รู้เห็นตามเป็นจริง ในกายของเรานี้ เมื่อเราพิจารณากายของเราให้รู้เห็นตามเป็นจริง ในสัจธรรมที่มันเป็นจริงอยู่ด้วยความมีสติ อย่างนี้ วินัยโลเกอภิชาโดมนัสสัง นั่นแหละท่านว่า จึงจะนำอภิชฌาและโทมนัสคือความยินดียินร้าย ในโลกเสียให้พินาศ ความยินดีก็เป็นราคะ ความรักความกำหนัดความยินร้ายก็เป็นโทสะ ความเกลียดความชัง เพราะไม่เป็นไปตามความปรารถนาของตนไม่เป็นไปตามความรักความกำหนัดความยินดีของตนแล้วมันก็เกิดความเกลียดความชังขึ้นมานั้น ความไม่รู้เท่าไม่รู้โทษ ในความยินดียินร้ายท่านก็เรียกว่า ความหลงเท่านั้นเอง <coughs> ฉะนั้น เหตุที่เกิดความรักบ้าง เกิดความชังบ้าง ก็เพราะ เราขาดสติ ไม่น้อมเข้ามาพิจารณากายของตนให้รู้เห็นตามเป็นจริง ในสัจธรรมที่มันเป็นจริงอยู่ ในกายของเรานี้ มันเป็นจริงอยู่อย่างไร ที่เป็นสัจจะของจริง ซึ่งมีอยู่เป็นของเก่า ไม่พลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ในกายของเรานี้ ท่านให้พิจารณารู้เห็นตามจริงว่า กายของเรานี่แหละ เบื้องบนแต่ขึ้นเท้าขึ้นมาเบื้องล่างแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอยู่ในกายนี้ สิ่งที่ไม่สะอาด มันไม่มีอยู่ที่อื่น มีอยู่ในกายของเราทั้งหมดคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่าเยื่อในสมองศีรษะ น้ำดีน้ำเสลดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไขข้อน้ำมูดแม้ฉันใด กายของเรานี่เปรียบเหมือนไถ่มีปากสองข้าง เต็มไปด้วยธัญชาติมีประการต่างๆมีข้าวสาลีบ้างข้าวเปลือกบ้างถั่วเขียวบ้างถั่วเหลืองบ้างงาบ้างข้าวสารบ้าง บุรุษผู้มีจักษุดี แก้ไถ่นั้นออกแล้วปัจเจเวกขยะพึงเห็นได้ว่า เหล่านี้ข้าวสาลีเหล่านี้ข้าวเปลือกเหล่านี้ถั่วเขียวเหล่านี้ถั่วเหลืองเหล่านี้งาเหล่านี้ข้าวสาร แม้ท่านผู้มีสติดีอย่างลงที่ใจ น้อมเข้ามาพิจารณากายเป็นตนแล้ว ก็จะยังรู้ยังเห็น ในสัจธรรมเหล่านี้ตามจริงว่า กายของตนนี้กายของเรานี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆคือมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไตใหญ่ไตน้อย อาหารใหม่อาหารเก่าเยื่อในสมองศีรษะ น้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไขข้อน้ำมูตร ดังนี้ จะเห็นตามเป็นจริงไม่วิปริต ไม่เคลื่อนคลาด ตามหลักสัจธรรม เมื่อสติยังรู้ยังเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ ว่ากายของเราเต็มไปด้วยของไม่สะอาด เต็มไปด้วยของสกปรกโสโครกเหล่านี้ แล้วกิเลสเรากิเลสทั้งหลายที่มันมีความหมายลุ่มหลงว่าเป็นของสวยของงามน่ารักน่าชมน่าดมน่าจูบมันก็ถกถอน หอบตัวหนีเลย หอบตัวลูกตัวเมียมันหนี อยู่ไม่ได้ นั่นมันเป็นอย่างนี้ ที่มันเกิดราคะเกิดโทสะ ก็เพราะไม่รู้ไม่เห็นตามเป็นจริง เหตุที่ไม่รู้ไม่เห็นตามเป็นจริงมันจึงหลง ถือว่านั่นเป็นเราเราเป็นนั่นเป็นนี่นั่นเป็นตนของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นตัวสมุทัยให้เกิดทุกข์อยู่ร่ำไปไม่มีที่สิ้นสุด เท่านั้นเอง ในสติความระลึกชอบ ความรู้ชอบความเห็นชอบ ในกายของเรา ใช่แต่เท่านั้นท่านให้พิจารณาเรื่อยๆไป ให้มีสติน้อมเข้ามาพิจารณากายของตนเห็นเป็นธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เรานี้ ให้เห็นเป็นซากศพซากผีเหล่านี้ ให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเห็นเป็นของไม่ใช่ตนใช่ของตนใช่ของแห่งตนใช่สัตว์ใช่บุคคลใช่ตัวตนเราเขา เพราะสัจธรรมอันนี้ มันเป็นจริงอยู่อย่างนี้เกิดในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางดับทำลายชิบหายไปในที่สุดมันเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ มันเป็นอนัตตาเพราะไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใครๆใครจะปรารถนาอย่างไรรักอย่างไรกำหนัดอย่างไรยินดีอย่างไรให้มันเป็นไปตามความปรารถนาย่อมเป็นไปไม่ได้ นี้ท่านให้พิจารณาให้รู้ตามเป็นจริง สติความระลึกชอบความเห็นชอบความรู้ชอบท่านระลึกอย่างนี้ ให้น้อมเข้ามาพิจารณากายนี่แหละ ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ จึงจะนำอภิชฌาและโทมนัสคือความยินดีความยินดียินร้ายในโลกเสียให้พินาศ ย่อมเป็นผู้มีสติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองอยู่ มีความเพียรให้กิเลสเร่าร้อนมีสติมีสัมปชัญญะพึงนำอภิชฌาและโทมนัสคือความยินดียินร้ายในโลกเสียให้พินาศ ย่อมเป็นผู้มีสติพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองอยู่